No, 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 no. Yeah. No, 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 no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again.
ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหน้าเว็บ GOD Like นะครับพี่ไปบังเอิญเจอมานะครับสำหรับเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟเว็บนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับในงบที่จำกัดนะครับมี
Okay.
20-30 บาทนะครับจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับก็นะครับหน้าตาเว็บเป็นแบบนี้เลยนะครับมีทุกบริการเลยนะครับเติมเกม Free Fire PUBG นะครับ ROV แล้วก็ต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปเพิ่มเครดิตกันก่อนเลยนะครับกดไปที่เครดิตนะครับมีช่องทางให้มากมายนะครับสำหรับการเติมนะครับพี่จะเลือกในส่วนของ True Money Wallet นะครับเพราะว่าสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับก็ทำตามนี้เลยนะครับเอาเบอร์มานะครับ095อันนี้นะครับกด Copy มานะครับแล้วก็ตรวจเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับในงบประหยัดจริงๆนะครับครั้งนี้
Okay.
20 บาทพอนะครับเพราะว่า wallet พี่เหลือแค่ 30 บาทนะครับก็โอเคครับจากนั้นนะครับก็เอาเลขที่ใบเสร็จนะครับไปกรอกที่หน้าเว็บเมื่อกี้นะครับก็นี่เลยนะครับ500อันนี้นะครับก็กดยืนยันการทำรายการนะครับเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยนะครับโอเคก็เลือกไปในส่วนของสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับเครดิตพี่เข้ามาเลยนะครับ20 บาทมาดูกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับเว็บใหม่นะครับน้องมีงบน้อยๆก็มาเติมได้นะครับ1ถึง50 เครดิตนะครับได้มา 5 เครดิตนะครับเหลืออีกแค่ 10 บาทสุดท้ายนะครับ
Okay.
<laughs> ได้หรือเปล่า อุ้ย3โอ้ยให้ได้ของรางวัลนะครับก็เอาเดี๋ยวเติมเพิ่มอีกสัก 20 บาทนะครับโอเคครับพี่เติมเพิ่มมาอีก 20 บาทนะครับเดี๋ยวมาสุ่มดูกันนะครับว่าครั้งนี้มันจะออกหรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่ได้ก็หมดแค่ 40 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดได้นะครับพี่ว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับครั้งนี้นะครับ10เฮ้ย ได้หรือเปล่า เฮ้ยเรียบร้อยนะครับ 3,697 เพชร เว็บใหม่นะครับอันนี้เว็บ God Like นะครับพี่เห็นน้องๆคอมเมนต์บอกว่าให้มาสุ่มเว็บนี้ดูพี่ก็เลยเติมมา 20 บาทนะครับได้จริงๆนะครับน้องๆเฮ้ยพันโอ้โหไม่ได้นะครับอันนี้หมดแล้วนะครับหมดเครดิตเหลือ 5 เครดิตสุดท้ายนะครับเพชรเด้งเข้าเลยนะครับนี่นะครับ 11,993 เพชรนะครับก็คนไหนที่มีงบน้อยก็มาลองสุ่มดูได้นะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel ของเราอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีน้อง FC จาก TikTok นะครับและก็ YouTube ทุกคนด้วยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับดูคลิปให้จบนะครับเพราะว่าพี่มีบัตร Garena ซ่อนอยู่ในคลิปนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่ได้ในส่วนของบัตร Garena นะครับรบกวนนะครับช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับขออนุญาตรีวิวในส่วนของกิจกรรม Top Up ที่อัปเดตเข้ามาก่อนนะครับในส่วนของกิจกรรม Top Up นะครับเติมปั๊บรับอีกหนึ่งนะครับเติม 9 เพชรแล้วก็เติม 99 เพชรได้ในส่วนของบัตรสร้างห้องนะครับระยะเวลาในกิจกรรมนี้ก็มีอยู่ 3 วันนะครับสมมุติน้องๆเติมวันที่ 12 ไปแล้วนะครับก็ กดรับนะครับแล้วก็เมื่อเติมวันที่ 13 นะครับก็สามารถกดรับได้อีกนะครับแล้วก็ 14 15 นะครับก็สามารถกดรับได้ทุกครั้งเมื่อน้องๆเติมเลยนะครับระยะเวลาก็เป็นประมาณนี้นะครับ12ถึง15 นะครับเราไปดูในส่วนของกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในคืนนี้กันก่อนเลยนะครับเป็นในส่วนของชุดโจ๊กเกอร์นะครับชุดจราจรโจ๊กเกอร์สีเขียวกลับมาแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมเมื่อก่อนนะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับชุดนี้นะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับอัปเดตเข้ามาครั้งแรกนะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมเก็บโทเค็นนะครับเก็บโทเค็นแรกในส่วนของชุดนี้นะครับสะสมครบ 100 โทเค็นนะครับแล้วก็เปิด lucky draw นะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับน้องคนไหนที่ดวงดีก็อาจจะได้ในส่วนของชุดจารจนสีเขียวไปครอบครองแล้วนะครับ
To be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness.
ก็ในส่วนของชุดจราจนนะครับมีทั้งหมด 5 ชุดนะครับมีในส่วนของชุดสีเขียวนะครับที่มาครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดสีแดงเป็นในส่วนของตู้สุ่ม Evolution นะครับที่มา4สีนะครับแดงม่วงน้ำเงินแล้วก็เหลืองนะครับก็ไม่ค่อยแลเท่ากับชุดสีเขียวนะครับเพราะว่าเคยมาในส่วนของการสุ่มตู้ Evolution นะครับชุดสีฟ้าชุดสีเหลืองก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆ และก็มีอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่เข้ามาพร้อมกับกิจกรรมนี้นะครับเป็นในส่วนของคาตานะโซเบรานะนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของคาตานะ DYLM นะครับของ DJ นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของคาตานะชิ้นนี้นะครับมีเอฟเฟกต์แล้วก็สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเรามาเดากันดีกว่านะครับว่าในส่วนของกิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาในรูปแบบไหนกันนะครับก็พรุ่งนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 14 นะครับถ้ากิจกรรมอัปเดตเข้ามาตอนเช้านะครับจะเป็นในส่วนของกิจกรรมเว็บนะครับถ้าอัปเดตเข้ามาตอน 9:30 นนะครับน่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมสุ่ม Lucky Draw แบบนี้นะครับก็ในส่วนของเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเป็นการเปิด Lucky Draw แล้วก็ลุ้นโทเค็นนะครับแต่ครั้งนี้นะครับถ้าเกิดอัปเดตเข้ามาตอนประมาณ 9 โมงนะครับน่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมเว็บนะครับแล้วก็จะมีรูปแบบหน้าตากิจกรรมเป็นประมาณนี้นะครับให้น้องสุ่มเลือกนะครับว่าในส่วนของคาตานะอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดทรชนอยู่ตรงไหนนะครับในความคิดพี่นะครับพี่คิดว่าถ้าอัปเดตเข้ามาตอนเช้านะครับน่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมเว็บเปิดในส่วนของ Lucky Draw แบบนี้นะครับ
My weakness comes and goes, it goes, it goes.
และก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับพี่คิดว่าถ้าอัปเดตเข้ามาวันที่ 14 ตอนเที่ยงคืนนะครับอาจจะเป็นในส่วนของกิจกรรมสะสม 5 โทเค็นแรกในส่วนของของรางวัลนะครับก็จะเป็น รางวัลย่อยประมาณนี้นะครับแล้วก็ 5 โทเค็นแรกในส่วนของชุดทรชนผู้ชายแล้วก็ 4 โทเค็นแรกในส่วนของ skin คาตานะ DJ นะครับพี่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับมีโอกาสสูงเลยนะครับถ้าอัปเดตเข้ามาตอนประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 14 นะครับ ก็ถ้าหากเป็นในส่วนของกิจกรรมสะสมครบ 5 โทเค็นจริงๆนะครับโทเค็น1 2 3 น่าจะออกง่ายนะครับแล้วเราก็ไปลุ้นกันนะครับว่าโทเค็นที่ 4 แล้วก็โทเค็นที่ 5 เราจะหมดถึง 3,000 ถึง 4,000 เพชรหรือเปล่านะครับเพราะว่าในส่วนของชุดทรชนผู้ชุดจราจรนะครับสีเขียวมีน้องๆหลายคนนะครับต้องการนะครับแล้วก็มันกลับมานานมากเลยนะครับประมาณ 2 ปีกลับมาครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะราคาแพงนะครับพี่คิดว่าน่าจะ 3,000 ถึง 4,000 เพชรนะครับสำหรับกิจกรรมชุดจราจรสีเขียวกับคาตานะ DJ นะครับ ครับและอย่างไรก็ตามนะครับนี่ก็เป็นการคาดเดาของช่องพี่เท่านั้นนะครับอาจจะอัปเดตเข้ามาเป็นในส่วนของกิจกรรมแบบพี่เดาหรือว่าอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้นะครับอย่างไรเราก็ต้องรอทาง Garena Free Fire นะครับแล้วก็ทาง GM Arto อัปเดตอีกทีนะครับหลัง 6 โมงเย็นนี้นะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของกิจกรรมเว็บนะครับน่าจะมีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็นในส่วนของ Lucky Draw นะครับแล้วก็ถ้าอัปเดตเข้ามาเที่ยงคืนจริงๆนะครับอาจจะเป็นในส่วนของการสะสมครบ 5 โทเค็นนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการคาดเดานะครับ ก็น้องๆคนไหนที่อยากรู้นะครับว่าชุดจราจรสีเขียวนะครับแล้วก็คาตานะดีเจนะครับจะหมดเพชรทั้งหมดกี่เพชรนะครับมารอดูพี่สุ่มได้นะครับก็ในส่วนของคลิปหน้านะครับจะสุ่มชุดจราจรสีเขียวให้น้องๆดูนะครับและก็จะแจกเพชรให้กับ FC TikTok แล้วก็ YouTube นะครับที่มาดูคลิปของพี่ด้วยนะครับก็ขออนุญาตข้ามไปอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับขอรีวิวกิจกรรมในส่วนของชุดนักบอลนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็ในส่วนของกล่องฟุตบอลนะครับกล่องละ 99 diamond นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดฟุตบอลนะครับพี่แนะนำในส่วนของชุดสีฟ้าชุดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเสื้อสีดำชุดนี้นะครับมันใส่แล้วเท่นะครับ ก็น้องๆถ้าอยากซื้อนะครับต้องใช้คูปองลดราคานะครับมันจะประหยัดเพชรในการซื้อนะครับ rate drop 100% นะครับแล้วก็มีโอกาสออกได้ของซ้ำนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับใช้คูปองลดราคานะครับ150นะครับเมื่อซื้อครบ 1,000 เพชรนะครับก็ถ้าไม่ลดก็ 990 นะครับ และก็ถ้าเกิดกดลดราคานะครับก็จะเหลือประมาณ890นะครับนี่ก็ลดไปได้100 เพชรนะครับ ครับและในส่วนของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหลักๆพี่ก็จะมาแจกบัตร Garena ให้กับคนดูนะครับทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมชุดจราจรสีเขียวนะครับจะอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มนะครับแล้วก็มาแจกบัตร
เข้าร่วมสมรภูมิผู้เป็นตำนาน
Garena ให้กับน้องๆชาว TikTok แล้วก็ YouTube อีกนะครับก็น้องก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
So won't you please?
SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel